มาทานด้วยกันเด้อจ้ะ นึกไม่ออกว่าจะทานอะไร <coughs> ใหญ่ไปโตนะคะ ลูกบักใหญ่เลย เพื่อนได้อะไรทานคะยามบ่าย กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ ทานลูกเดียวอิ่มเลยนะเนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก อากาศร้อนมากนะคะชลบุรี กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชลบุรีอากาศร้อนมากนะคะ ใหญ่ไปโตนะคะ ลูกบักใหญ่เลย ไม่ได้ทานข้าวนะคะ ทานผลไม้นะคะช่วงบ่าย กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ ทานด้วยกันเด้อจ้ะ กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะใหญ่ไปโตนะคะ ลูกบักใหญ่เลย เพื่อน กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ ไม่รู้จะทานอะไรดีนะคะ กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ ทานด้วยกันเด้อจ้ะ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชลบุรีอากาศร้อนมากนะคะ มาทานด้วยกันเด้อจ้ะ ใหญ่ไปโตนะคะ ลูกบักใหญ่เลย สวัสดีค่ะ บ่ายแล้วมาทาน กล้วยหอมกันนะคะ กับบักเขียบจ้า ใหญ่ไปโตนะคะ ลูกบักใหญ่เลย เพื่อน เพื่อนได้อะไรทานคะยามบ่าย กล้วยหอมลูกใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่มากนะคะ อร่อยมากเลย หอมหอม ทานลูกเดียวอิ่มเลยนะเนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก อากาศร้อนมากนะคะชลบุรี นึกไม่ออกว่าจะทานอะไร <coughs> ทานลูกเดียวอิ่มเลยนะเนี่ย ใหญ่ ใหญ่มาก อากาศร้อนมากนะคะชลบุรี สวัสดีค่ะ บ่ายแล้วมาทาน กล้วยหอมกันนะคะ กับบักเขียบจ้า เพื่อนๆ หอมหอมค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชลบุรีอากาศร้อนมากนะคะ มาทานด้วยกันเด้อจ้ะ ดี ไม่รู้จะทานอะไรดีนะคะ มาทานด้วยกันเด้อจ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ายแล้วมาทาน กล้วยหอมกันนะคะ กับบักเขียบจ้า
นึกไม่ออกว่าจะทานอะไร <coughs> ใหญ่ไปโตนะคะ ลูกบักใหญ่เลย นึกไม่ออกว่าจะทานอะไร <coughs>